ไม่ฉันเสียเวลา เอามันไปตัดคอซะ
โหดร้ายจัง
ตั้งแต่นั้นมาราชินีก็ไม่ฟังฉันอีกเลยอะเวลาไปกินน้ำชาก็เลยเป็นแบบนี้
ก็เลยมีแต่ถ้วยเรียงเต็มไปหมด
และฉันก็ไม่มีเวลาล้างถ้วยด้วยนะ
อะ
แล้วก็ต้องเอาถ้วยใหม่ไปเปลี่ยนเรื่อยๆ
อืม
อยู่ๆอลิสก็ต้องมาร่วมวงน้ำชาประหลาด
พอสักทีเถอะกินน้ำชาแบบเนี้ย พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ฉันจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว บอกฉันหน่อยสิคะทำไมต้องทาสีดอกกุหลาบด้วย
คืออย่างนี้นะแม่หนู ราชินีนะสั่งให้เอาดอกกุหลาบสีแดงมาปลูก แต่ว่าฉันเนี่ยดันปลูกดอกกุหลาบสีขาวนะสิถ้าเรื่องนี้รั่วออกไปแล้วก็จะต้องโดนตัดคอแน่เลยอ่ะ
ตัดคอเลยเหรอคะ
ราชินีเสด็จแล้วหลีกทางด้วย
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว
เธอเป็นใครกันเนี่ย
หนูชื่ออลิสค่ะราชินี
หืม แล้วพวกเจ้าล่ะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
คือว่าพวกผม
หืม น้อยเป็นแบบนี้เองเหรอ
เออเออเออ
นำเจ้าพวกนี้ไปตัดคอ
อย่า ไม่อย่านะช่วยด้วย
เจ้าเล่นคอกเก้เป็นมะ
ค่ะ
งั้นตามมา
และแล้วอลิสก็ตามราชาและราชินีหัวใจไปเล่นครอกเก้ แต่ว่าเกมครอกเก้ของราชินีเป็นเกมที่ประหลาดมากเลยล่ะค่ะ
อืม เป็นไง รีบเล่นเขาสิ
อะค่ะ โถ่
ฮะ
เอามันไปตัดคอ
โอ้ไม่เอานะเฮ้ย โอ้ย
เอามันทั้งสองไปตัดคอ
เฮ้ยอย่านะช่วยด้วยได้เลยได้เลย
มีแต่พวกราชินีทั้งนั้นเลย เราไม่มีพวกสักคนหนึ่งฮะ ฮะแมวล่องหนนี่นา
เป็นยังไงบ้างล่ะ
ไม่ได้เรื่องเลย ไม่มีใครเล่นตามกฎเลย โกงกันท่าเดียว
ชอบยายราชินีนั่นเหรอฮะ
ฉันเนี่ยนะจะชอบคนคนนั้น อ่ะเล่นเก่งมากเลยค่ะ ฉันคงชนะไม่ได้แน่ๆ
เธอพูดอยู่กับใครเนี่ย
แมวล่องหนเพคะ
ฉันไม่ค่อยชอบหน้าแกเท่าไหร่เลย อยากจะลองฝีมือหน่อยไหมล่ะ
ไม่เห็นอยากจะเล่นเลย
อ๋อว่าไงนะ เสียมารยาทเอาแมวตัวนี้ไปตัดคอ
โอ้ยถึงจะให้เอาไปตัดคอกันเถอะแต่มันก็ไม่มีคออยู่แล้ว อาตยาแฮะ
หน่อยทำอะไรสักอย่างสิ
อ้าวอ้าวโอ้หายไปไหน
เอ้ยนี่เธอเจอเต่าทะเลปลอมหรือยัง
ยังค่ะ แล้วก็ไม่รู้จักเต่าทะเลปลอม
ถ้างั้นก็ตามฉันมาเร็ว
ฮะ
โอ้ เอาเจ้าผู้นั้นมาต่อคอด้วยแล้วเนาะ
เจ้าเนี่ยจะพาเจ้าไปหาเต่าทะเลปลอมเอง
กริฟฟอนทำตามคำสั่งราชินีโดยพาอลิสไปหาเต่าทะเลปลอม
ร้องไห้อยู่นี่
ไม่มีอะไรมากหรอก นี่เต่าทะเลปลอมเด็กคนนี้เขาจะมาฟังเรื่องเจ้านะ
อืมทั้งสองคนน่ะนั่งก่อนสิ เมื่อก่อนนี้ฉันอะเป็นเต่าทะเลของจริงเลยนะ
เต่าทะเลปลอมเล่าเรื่องของมันว่าได้เจออะไรมาบ้าง แต่อลิสนั้นเริ่มเบื่อแล้วล่ะ
พอสักทีนะเลิกเล่าได้แล้วล่ะ เอาเรื่องเต้นดีกว่านะ
เต้นแบบไหนล่ะคะ
เต้นแบบ lobster ยังไงล่ะ
เป็นการเต้นที่สุดยอดมากเลยล่ะ
ก่อนอื่นนะก็ต้องตั้งท่าแบบนี้
แล้วก็ทำแบบนี้ไงว่าชื้อปุ๊บ
คิดว่าคู่เต้นเป็น lobster แล้วก็เต้นแบบนี้
อย่า โจ้ ได้เวลาเปิดสาร โอ้ย
สารอะไรกันเหรอคะ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องรู้หรอกนะ
อ้า
โอ้ยตัวอะไร
และแล้วอลิสก็อยู่ในศาล
เอ๊ะ นำไพ่แจ็คมาขึ้นศาลเหรอ ทำไมล่ะ
ข้าแต่ศาลไพ่แจ็คขโมยพายของราชินีหัวใจราชินีจึงขอฟ้องขอรับ
รับฟ้องเบิกตัวพยานได้
เขามีพยานเพียบเลยขอรับศาล ขอเบิกพยานคนแรก
นี่เบิกพยานคนแรกมา
ชายสวมหมวกเล่นกล
ฮะ
ขออภัยนะครับพระราชาพอดียังไม่หมดเวลาน้ำชาเลยครับ
ต่อจากชายสวมหมวก พยานคนต่อไปก็คือคุณนายคนนั้นนั่นเอง
มีหลักฐานอะไรจะพูดไหมล่ะ
เออ อืม
อืม
เออ
อืม โอ้
ไม่มีค่ะ
แป๋ว
แต่ว่าทั้งสองคนไม่ได้มีประโยชน์เลย
พยานคนต่อไป เอออลิส ฮะ ฮะเนี่ยเหรอ
อลิสกลับมาตัวโตเท่าเดิมอีกแล้วล่ะค่ะ
เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับคดีนี้บ้างไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
สักนิดเลยเหรอ
นิดเดียวก็ไม่ค่ะ
อืม งั้นก็จะตัดสินแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนขอรับ
อืม
ยังมีหลักฐานอีกเป็นหลักฐานที่สำคัญเลยขอรับเมื่อสักครู่เนี่ย เราเพิ่งเจอจดหมายฉบับนี้ขอรับ
มันเขียนว่ายังไงบ้าง
แล้วยังไม่ได้อ่านเลยขอรับแต่ว่าเหมือนจดหมายที่แจ็คเขียนถึงใครสักคน
ไม่ใช่นะข้าไม่ได้เป็นคนเขียนจดหมายนั่นน่ะแล้วก็ไม่มีลายเซ็นของข้าด้วยเห็นมั้ยฮะ
ไม่มีลายเซ็นเหรอ แต่ยังไงเจ้าก็ยังมีความผิดอยู่ดีแหละนะ ถ้าเป็นคนซื่อสัตย์ก็ควรจะเซ็นลายเซ็นไว้ด้วยสิ
เออ
ข้าจะตัดสินให้แจ็คมีความผิดจริง
ทำไมมันเลอะเทอะแบบนี้เนี่ย
แต่ข้าตัดสินแล้วนะ
อย่า
ได้แบบนี้มันโกงกันชัดๆขี้โกง
น้อย นางเด็กปากมาก
ไม่ไหวแล้ว
อย่า
เอาเด็กคนนี้ไปตัดคอ
ตัวไหนอ่ะ
อะไรกัน เธอเป็นแค่ไพ่ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง
น่ากลัวน่ากลัว
น้อย
โอ้ย
แง่แง่
อ้าอ้า
อลิส อลิส นี่อลิสตื่นได้แล้วนะ
ฝันไปเหรอ
ทำไมวันนี้หลับนานจังอะ
หนูฝันไปเหรอเนี่ย
อะไรของเธอ เรื่องที่เกิดขึ้นกับอลิสทั้งหมดในวันนี้เป็นแค่ความฝัน แต่ทว่าก็เป็นวันที่อลิสจะไม่มีวันลืมเลยว่าเคยไปท่องแดนมหัศจรรย์
โอ้ยในที่สุดมันก็เป็นแค่ความฝันเอง
อุ้ยสักลุ้นมาตั้งนานครับ
ใช่
แต่ว่าผมก็เคยฝันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้เหมือนกันนะคะพี่เบนนี่สุดยอดตื่นมานี่ผมนี่
เป็นไงล่ะคะ
งงเลยครับ
งงงงแต่ไม่ทำอะไรเปียกบนเบาะใช่ไหม
ไม่เปียกคร
เอั
บ
อแต่สนุกมากจริงนะคะอลิสตอนนี้นี่ถ้าเขาฝันกลางวันอย่างนี้แสดงว่ากินอิ่มแล้วเลยทำให้ฝันกลางวันแน่เลย
ใช่แล้วครับน้องๆคนไหนเคยฝันกลางวันนะครับก็สามารถส่งเรื่องราวมาเล่าให้พวกพวกพี่ๆฟังในรายการได้นะครับที่ไหนครับพี่เบนนี่
ค่ะ เทนดี้ช็อป ดอท โค ค่ะหรือว่าส่งมาที่ตู้ปอนเก้าสิบเก้าบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
หรืออีกที่หนึ่งครับ ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม ครับ
ใช่แล้วค่ะเขียนมาติชมรายการนะคะหรือว่าให้กำลังใจน้องไทเกอร์จีมอนหรือน้องๆตัวอื่นๆทุกคนนะคะยินดีรับจดหมายและเตรียมตอบจดหมายของน้องๆทุกคนเลยค่ะ
ใช่แล้วครับถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องราวสนุกๆหรือว่าอยากดูการ์ตูนเรื่องอะไร
อือฮึ
ผมไทเกอร์จิมอนแล้วก็พี่เบนนี่แล้วก็ปิ๊กโกแสนสวย
ใช่แล้ว
จะไปสรรหามาให้น้องๆดูกันเลยครับ
ค่ะพูดถึงพี่โกะวันนี้เขาหายไปสองวันแล้วนะสงสัยฝนตกหยุดเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจครับคงกลัวอากาศหนาวใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วเพราะเราอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ตอนนี้
วู้หนาวครับ
ใช่แล้ว อย่างนั้นเราไปพักก่อนดีกว่านะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับ ครับแล้วพบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าปิ๊กโกะจะมาหรือไม่นั้นติดตามดูกันเลยครับบ๊ายบายครั
ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย จี เอ็ม ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย วี ซี ดี ทั่วประเทศ
เบื่อไหมกับการดูดฝุ่นที่ต้องยกเครื่องดูดฝุ่นที่แสนจะหนักขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละห้องแต่ละชั้น และยังต้องใช้ม็อบธรรมดาถูไปมาทั่วบ้าน คุณรู้ไหมว่าการทำแบบนี้ทำให้สิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในม็อบกระจายไปทั่วบ้านและยังทิ้งคราบ